กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะ ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ้อกันอีกแล้วเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้อง อืม นี่ก็มาเบิ่งพี่น้อง โอ้โห ปลาหลายคัก นี่ อ้อโธ่พี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ยปลาหลายโพดโพนี่โอ้ยแต่สะออนคักปลาหลายแฮงพี่น้อง ผลงานน้องสันติกับน้าบ่าวเด้พี่น้อง นี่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 ปลาสดๆใหม่ๆพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งอีก มาเบิ่งอีกมาเบิ่งอีกพี่น้อง เต็มสองกระติกเลยเด้ทุกคนเลยป๊าดโธ่ โพดโพโพดโพพี่น้อง หลายแฮงสองกระซามเต็มเอ้เล่เลยพี่น้องเอ้ย โพดโพบักโมบักแตงเนาะปลาสดๆใหม่ๆงามๆเลยพี่น้อง นี่นะนี่นะ อืม สุดยอดแฮงพี่น้อง ผลงานได้หลายโพดโพมื้อนี้ เต็มสองกระติกคันบ่ขี่รถไถไปนี่เอามาบ่ได้เลยแหละพี่น้องบัดนี้ก็สิมาเลือกปลา อ่า ตัวใหญ่ออกเนาะโอ้ปลาก็มีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆพี่น้องเอ้ย เลือกปลาใหญ่ออก ปลาใหญ่ก็แบ่งกันแต่ปลาใหญ่เนาะผู้ปลากาปลาอีเปอร์พี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอดตกใหญ่สัมผามือเลย โอ้ยใหญ่คักใหญ่คัก ป๊าดโทเนาะพี่น้องปลาหลายแฮงโพดโพ โอ้น้าไผ่ก็เลือกออกกับน้องบิวโอ้ยสุดยอดสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดโพดโพว่าปลาเนาะ อืม แต่สะออนพี่น้องเอ้ย โอ้ปลากดใหญ่ๆพี่น้อง พุ่นนะ โอ้ยเหลืองอุยหุยพี่น้องเอ้ยแกงก็สิแซ่บ คัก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 โอ้ยผลงานน้องสันติ ได้หลายอีหลีมื้อนี้พี่น้อง อือฮึปลาเก้งกะ โตส่ำฝ่ามือเลยพี่น้อง สุดยอดแฮง ตัวใหญ่คักมื้อนี้ได้ปลาใหญ่หลายเด้อพี่น้องเด้อ สุดยอดสุดยอดพุ่นน่ะ นี่ มีแต่ตัวใหญ่ใหญ่เลย เลือกออกเลือกออกเพราะว่าตัวนี้เราสิแยกแบ่งกันต่างหากเนาะ ป๊าดโต คักอีหลีพี่น้อง มื้อนี้น้องสันติไปกับน้าบ่าวสองคนเด้อพี่น้อง ไปหนองไกลบ่แม่นหนองใกล้เนาะ จนค่ำจนมืดพี่น้องเอ้ย เพื่อมาฮอดพู้ เบิ่งนำกันปลาเก้ง สุดยอดเลยพี่น้อง ปลาเก้งก็คล้ายๆคือปลาตะเพียนล่ะทุกคน คันสิเว้าภาษาไทยเพิ่นเพิ่นเอิ้นปลากะมังเนาะ <laughs> ปลากะมัง หรือว่ามันก็สิเอิ้นต่างกันหลายบ่อนหลายที่ก็สิเอิ้นต่างกันพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเราเฮาเห็นเฮาเบิ่งในคลิปเพิ่นเอิ้นปลากะมังแล้วแหละ คือว่าจั่งซี้แหละ คันเราสิเว้าบ่ผิดเนาะ คันว่าผิดก็จักจักสิว่าได้ดอกพี่น้องเอ้ย เว้าตามที่ว่าเราได้ยินเพิ่นเว้ามาเนาะ แต่บ้านเราเอิ้นปลาเก้ง นี่ปลากดตัวนี้ก็โอ้ยเหลืองอุ้ยหุ้ยพี่น้อง แกงใส่ผักกะดังขมหรือว่าผักอ่าขี้ขมเนาะ แซ่บคักเลยพี่น้องเอ้ย หอมหอมนัวอีก ปลาเก้งมีแต่ไซส์ใหญ่ๆเลยน้องสันติว่าบาทเดียวเลยพี่น้อง บาทเดียวได้บักหลายโตสี่ห้าโต ป๊าดโธ่ มันถืกคือสินวลเนียนนวลเนียนคักพี่น้องเอ้ย เลือกออกให้เบิดปลาใหญ่แล้วก็แบ่งปลาน้อย แบ่งปลาน้อยแล้วจั่งค่อยแบ่งปลาใหญ่ ป๊าดโธ่ ปัดโธ่ปัดโธ่พี่น้องเอ้ย โพดโพบักโมบักแตงว่าปลาหลายคักอีหลีอะหลอ เต็มสองกระติกเลย คันว่าเต็มสองกระติกนี่สองกระซามพู้นล่ะพี่น้อง ปกติไปหนองแถวไกลนี่ก็สิได้แต่อ่าเต็มกระติกหนึ่งเนาะ แต่ว่าไปหนองไกลมันสิได้หลายพี่น้องเอ้ย เต็มสองกระติกเลย โอ้ยพู้นน่ะเลือกออกพู้ มีตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆพี่น้อง เป็นตาสะออน มาเด้อมาเด้อพี่น้องไผอยากกินปูกินปลาตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ก็มีตัวน้อยก็มีพี่น้อง สุดยอดสุดยอด บ้านเรานี่คือว่าหาปูหาปลาก็สะดวกสบายพี่น้องเอ้ย หากินง่าย เพราะมันเป็นบ้านน้ำเนาะ บ้านน้ำแล้วก็ปูปลาหากินง่ายพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งพู้นน่ะ ป๊าดโธ่คัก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 มีแต่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยพู้ ส่ำฝ่ามือฝ่ามือเลยพี่น้อง พิลึกพิลึก โพดโพว่าปลาเด้พี่น้อง เบิ่งเบิ่งปลากดก็เหลืองอู้หูเอ้อเฮ้ออยู่ เหลืองคักคักพี่น้อง เหลืองงามแฮงปลาก้านแฮงคักโตส่ำฝ่ามือเลย ป๊าดโธ่ โพดโพบักโมบักแตงพี่น้องเอ้ย บาดนี้ก็สิมาแบ่งกันเนาะ แบ่งกัน เพราะว่าไปสองคนพี่น้องเอ้ยก็ต้องแบ่งกันคนละครึ่งเนาะ เอาถ้วยตักตักตักเลยเด้ทุกคน นี่น้าไผเพิ่นสิเป็นผู้แบ่ง สองกะซามตักใส่กระติกเลย กระติกใหญ่แบบนี้เลยแหละพี่น้องเด้ เต็มสองกระติกก็ถือว่าเต็มสองกะซามเนาะ หลายคักโพดโพอีหลีได้พี่น้อง สุดยอดสุดยอด โอ้ แต่เก่าเฮาก็ไปก็แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย บาดมันถึกนี่ป๊าดโธ่ หลายคักอีหลีได้ทุกคน บาดมันถึกนี่โอ้ยได้เต็มกะต่าสองกะต่าพู้นก็มีพี่น้องเอ้ย บางเทื่อนี่ถึกหมู่มันนี่ถึกเป็นสอง เป็นสองบาทนี่เป็นกระติกหรือว่าเต็มกระติกเลยก็มีพี่น้อง เพราะว่าปลาน้ำลึกน้ำลึกน้ำใสเนาะ มันก็เป็นหมู่ใหญ่ทุกคนเลย ก็สิเอาถ้วยตัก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 แบบนี้เลยล่ะ ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ้ยเห็นแล้วก็สะออน แต่บ่ฮู้จักสิเฮ็ดแนวใดกินดอกทุกคนเลย อืม มีส่วนหลายก็มีแต่เฮ็ดปลาแห้งปลาย่างหั้นล่ะ ปลาแห้งปลาย่าง เหลือเฮ็ดปลาแห้งปลาย่างแล้วก็เฮ็ดปลาแดกปลาร้าเนาะ ปลาแดกปลาร้าก็ได้หลายพี่น้องเอ้ย เฮาไปหาแหน่ เฒ่าแม่ไปหาแหน่ น้องสันติไปหาแหน่เนาะ เอามาโฮมใส่กันแล้วก็เฮ็ดปลาแห้งปลาย่างแหน่ แล้วก็เฮ็ดปลาแดกปลาร้าแหน่ ก็ได้บักหลายพี่น้องเอ้ย หลายคักอีหลี ปลาแดกปลาร้าก็เขาเจ้าก็มาซื้อ เฮาโฮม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 เมี้ยนหลายๆแล้วก็ขายให้เขาเจ้าเนาะ อ่า กระตุกหนึ่งสองแสนกีบพี่น้อง คันกระตุกน้อยก็แสนห้าสิบพันกีบ อันนี้คือเว้าราคาขายอยู่บ้านเฮาเนาะ แต่ว่าส่งไปบ่อนอื่นกะ กะส่ำนั้น แต่ว่าเรื่องค่าส่งค่าหยังก็ให้เพิ่น ให้เพิ่นจ่ายเองเนาะทุกคนเนาะ โอ้โธ่ เบิ่งเบิ่งพี่น้อง ปลาสดๆใหม่ๆ ตัวมีแต่ตัวงามๆเลยพี่น้อง นี่ ป๊าดโธ่ คักๆๆ แบ่งกันแบ่งกันก็จนอยากเต็มกระติกเลยแหละ พู้ อืม เต็มสองกระติกเลยเด้อทุกคน โพดโพโพดโพ พู้นนะ น้องไผ่เป็นเป็นผู้แบ่ง จัดไปเลยพี่น้องเอ้ย ปลางามแฮง เพื่อเพื่อมามันก็ไกลเนาะทุกคน จนค่ำจนมืดพี่น้อง เจ็ดโมงแลง ป๊าดโธ่ เพื่อมาฮอดบางทีก็ บางทีก็ขึ้นค่ำแหน่ บางทีก็ขึ้นเว็น คันว่าขึ้น คันว่าขึ้น อ่า ประมาณตะเว็นใกล้ใกล้อยากลับนี่โอ้ย มาฮอดเจ็ดโมงแท้พี่น้อง คันว่า ขึ้นแต่สิเว็นๆแหน่ก็เออมาฮอดเรือนก็พอดีอันนั้น เพราะว่าระยะทางก็สิประมาณอยู่ไกลเติบเด้อพี่น้อง ประมาณสิบกิโลพู้นบ่จัก หรือว่าบ่ฮอดพี่น้องเอ้ย บางเทื่อก็สิประมาณแปด แปดโลเนาะแปดกิโล แต่ว่าระยะทางมันมันก็บ่ไกลปานใดดอก แต่ว่าทางมันบ่ดีปานใดพี่น้อง ป๊าดโต พู้นน่ะ มีแต่โตงามๆพี่น้องเอ้ย มีแต่โตใหญ่ๆเป็นตาออนซอนเลยเด้อทุกคนเอ้ย ส่วนหลายก็สิเป็นปลากดปลาขะแยงเนาะ ปลาเก้งหรือว่าปลากะมัง ปลาค่าวพี่น้องเอ้ย แบ่งกันแบ่งกัน ไผอยากเอาไปขายก็เอาไปขาย ไผอยากเอาไปกินก็เอาไปกินเนาะ แบ่งกันก็ง่าย บางเทื่อก็เอาไปขายรวมกัน แล้วก็มาแบ่งเงินกันเนาะ อืม แต่ว่าโตใหญ่ๆแนวนี้ปิ้งมันสวดๆเด้อพี่น้องเอ้ย ปลาสดๆปลาธรรมชาติบ่แม่นปลาเลี้ยงเนาะ ป๊าดโตพี่น้องเอ้ย โอ้ แบ่งกันโตแต่ละโตแต่ละโตแนมเบิ่งนี่ แต่ว่าอันส่ำฝ่ามือฝ่ามือเลยล่ะ อืมเป็นตาออนซอนคัก เห็นแล้วก็จักสิเฮ็ดจั่งใดกินดอกพี่น้องเอ้ย มันคันสิเว้านะกินปลาตลอดเนาะ ส่วนหลายก็เอาไปขายซื้ออย่างอื่นมากินพี่น้อง ขายเอาเงินซื้ออย่างอื่นมากิน เป็นปลาเสื่อมปลานางนี่ก็น่าคันว่าไปขายอยู่ตลาดก็ได้ราคาแพงแหน่ คือเราไปหามื้อนั้นก็อ่ากับน้องบิวหั้นก็ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย ไปหาหว่านแหใส่มอง อืม
มันอันเต็มนะเก็บใส่มันจะเอาผู้ใดเอาโลด
เอาพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็แบ่งกันแล้วเรียบร้อยเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิสมมาพาควรแล้วพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิได้จบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายนี่เด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้าพู้นแหละสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สบายดีพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยหลายคักอีหลีพี่น้อง นี่ปลาใหญ่ก็แบ่งกันโลดนี่ เอาไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะนี่ปลาขาวเฮานี่ก็หลายคัก